เก็บ
ใช้ละมาแตงมาสู่
วันนั้นปลูกนะคะวันนี้ได้เก็บแล้วจ้า
ยาย
แตงสวยๆ
น้อยน้อยอันน้อยอันนี้เอาแล้วบ่
ยายน้อยพอดีกิน
ดูพนักงานเก็บแตงนะคะ ปลูกแล้วก็ต้องมาเก็บ
ใครเป็นคนปลูก
ใครปลูกคนนั้นก็ต้องเก็บนะคะ
ถอยสิไปเบิ่งลองนี่
โอเค
ใช้ละหน่วยมาแต่งหาช่วยกันดู
บ่ยายอันมองนั่นนะมันมีแต่อันใบ ยายยับขึ้นมาเทิงนี่เลย
ตัวนี้ยังน้อยพอบ่ตัวนี้ยังน้อยบ่
อันกะว่าพอดีกินเฮ้าขนาดตัดโอ้ยอันนั้นยังน้อยอยู่
น้อยอยู่อันนี้
ยังน้อย
ยายน่ะนี่ยายรันนี่ อยู่พื้นน่ะเห็นบ่นะ ตัดเดให้ยายรัน
ไหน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  โอ้โห
จ้า
โอเค
ผลงานล้วนๆ
วันนั้นเราปลูกวันนี้เรามาเก็บจ้า แตงนะจ้าแตงขี้ไก่บ้านเฮานั่นละ กินพอดีแซ่บตำน้ำพริกกะปิแซ่บๆนี่โอ้เข้ากันอำลำ เปิดแม่ยายเปิดพุ่มหาที
ไม่ค่อยมีแบบ เก็บ3 รอบแล้วมัน
เก็บดูป่านนี้เนาะสู <laughs> มันก็สิทันทีไงเนาะ
นั่นยาย
ใช่
นอนอยู่นั่นน่ะ
อ้าวทำไมมันนอน
แต่มันไม่ใหญ่ไว้ไว
อัน
เออใหญ่ไวได้แต่ง
แต่ว่าพอดีปัดมันยังบุรุษนะพอดีกัดกบๆนะ
อืม
เห็นนั่นร้านไอ้บัวเอาแตงขาวมาขายนะ
แต่งข่าวมันบ่แสบแล้วมันจะกี่
คมพร้อมแล้ว
อืม
มาบังหน่วย
ถ้านำบ่หอดมันก็ขมเนาะ
อืม
มื้อเช้านี่ก็มาเก็บตอนเช้านะก็ได้2คู่ เก็บแต่ว่าอ่อนอีกก็ได้คู่นึง
บัดนี้ต้องเว้นมืออื่นมือฮือจังเก็บบัดนี้
แมน
สองมือหมดแล้ว
ยาย คืนนะ
คุณฟังโอ้ครูคุณลายอยู่ได้คอยไป
อันนั้นอยู่บ่เดินนี้ค่ะ
เออถ่ายอยู่นี่
ไฟยาวปานนั้นสิ
บ่ได้ปิดรอบนึงแล้วเริ่มใหม่แล้วนี่ นี่จุ้ม นี่ก็อุสวยอีเสียวน่ากินมากเลย
ว่า150 บาทวางเลยเนาะ
บ้าหายอยู่ หายอยู่
แต่ว่าถ้านวลมางอมาแง่จังสี่นะก็คือเด็ดไปให้เพิ่นกัดเลยได้นี่
เอามือใหม่ซะสูงมือนี่สิเมื่อล่ะ
เนี่ย ป้าเมื่อนี่จ้ะ
บ่ผู้กินก็กินโลดนะว่า
บ่กินแล้วเนาะ
บ่นี้ บ่ครบทีมันก็บ่ม่วนมันก็บ่เสียซ้ำ
บ่ครบทีมให้สิไปกิน
แค่สั่นสิโทรเอาบ่
ไอ้กินนี่นะมันสิขับรถเมื่อบ่ไหว
เมื่อบ่ไหวก็สิมาส่งดอก บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะกันดอก
ตัวแฟนว่าจังได้
ตัวว่าห้องบ่โทรมาแล้ว
จึงลอยมาได้ทุกวัน
ยายเขาลองนี่
จ้าเก็บแตงนะคะ
ยายเขาลองนี่เด้อ
อู้เยอะเลยนี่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 ในเงานี่สามหน่วยพอ ไปเร็ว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 เข้าเก็บเร็ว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 
แค่จังไหนเมื่อวานหนูมาเบิ่งโดดโอ้ฟ้ายายมาแกงมันจะน้อยใหญ่ปานนี้นะติ อันบ่เก็บไปขายบ่ยาย เก็บไปขายหยังเพิ่นบ่
นั่นหน่วยหนึ่ง
เมื่อเช้าหนูก็เลยมา
นั่นสองหน่วย
เก็บแตงจ้าเก็บแตง
จะเก็บแตง ยายเพิ่น แต่ว่าพูดถึงแต่กินก็ทำ
วันนั้นปลูกวันนี้เก็บ
ทำนี่ล่ะ
ผลทางนั้นก็ได้
ทางนั้นปลูกอ้อยค่ะ
ทางนั้นปลูกอ้อยนะคะ เตรียมแปลงปลูกอ้อยจ้า เอาได้เอาน้ำเข่าน้ำบ่
ก็เข่าหันแล้วเนาะ
คนนี้รันขามไปย่างหน่วยนี่คุรูบางไง
อันน้อยได้บาง
ไม่เห็นแล้วไป
ย้ายค่าอัน ยอดมันอันนี้จะเอาขึ้นนะเด้อ
ฮะ
ยอดมันเอา
ยอดมันลง
ที่ลงน้ำนี่บ่
เอาอัน จับปล่อยขึ้นถึงนะเด้อ
ตำน้ำพริกกะปินี่โอ้เหมาะเลยนี่ อุ้ยตายกู อันเครือมันตามหากันแล้วพุ่นทั้ง
ยายนวลนะไหม
นั่นเราบ่เห็นเลย
นวลนะบ่ <laughs> บ่ใบมันปลุกนะนี่ยายมอนยายลัน นะแม่นี่
กันเห็นอยู่กันว่าเอาไว้มืออื่นกันว่า
บ่มืออื่นมือฮือละมือนี้ละอันนี้ นี่เก็บมาแล้วนี่สองลูก คุณยายหน่วยนั่น
บ่อ่อนโพดบ่